ครับ เดี๋ยวดูชัดๆนะเห็นเลขอะไรนะครับเห็นเลขอะไรแล้วคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับพี่น้องครับ โอ้โห8มาอีกแล้วอะ เนี่ย8ลอยเลยอะ จะบอกว่า8อีกแล้วเนี่ย เลข8จะชัดเลยเนี่ย ตาม8เองไหมพี่น้อง เลข8อีกแล้วเนี่ยคันเห็นเลข8กันไหม
ใช่8ชัดมาก
8อีกแล้ว
81 81ค่ะ
81จะ82 83 81เลยเหรอจะเรียงกันอย่างนี้เลยเหรอครับ
81 ค่ะ 81 17
8117
มาชัดมาก
โอ้โหชัดมากเลยครับเลขแรกเลยที่เราเห็นเลยเลข8เนี่ยยังอยู่เลยครับเลข8ครับ
17ค่ะอาจารย์
8117ครับผม8117มาประเดิมตัวแรกอีกแล้วเลข8ครับนี่ครับ8 ชัดมาก
วันนี้ขันน้ำมนต์วนสวยมาก16คนค่ะใครเข้ามาแล้วช่วยหนูแชร์ด้วยนะ
แชร์หน่อยครับ เห็นเลข8เหมือนกันไหมครับ ถ้าใครเห็นเลข8เหมือนกันเห็นเลขอะไรก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับผม
อันนี้เป็น8อยู่นะนี่เห็นไหมชัดเลย
เนี่ย 8ชัดมากอ่ะ
8 9
89 81 89
17
17
ที่เราเห็นแบบแรกเลยนะ
ครับผม81 89 17ครับ ตอนนี้ <coughs> เอาตามเราจะไม่ดื้อเหมือนงวดที่แล้วละ
ใช่ค่ะอาจารย์
เอาแบบที่สายตาเห็นแล้วกันเอาตามที่ตายายให้ครับ8ก็คือ8ครับ จะออก8กันติดๆก็
เพราะเราคิดว่ามันอาจจะไม่ออกซ้ำใช่ไหมอาจารย์นะ
อาจจะ ใช่ 81ครับทีมงานครับอันนี้เราจะไม่ดื้อครับเราจะตามเข้าไป
เราเห็นตามเลยนะอ่ะ
<coughs> ที่ตายายให้มาครับ81เดี๋ยวขออนุญาตครับ เราจะไม่ดื้อครับ58มางี้ครับ8ครับ81ครับ17ครับผม
7ค่ะแล้วก็ 8 9
17 ครับ เอาเลขที่เราเห็นในขันน้ำมนต์นะครับทุกท่านก็ ไปตีกันเองก็ได้หรือจะเอาแนวทางที่เราวางไว้ก็ได้นะครับ17นะครับ89ครับ
เหมือนเป็นเลข5เลยนะอาจารย์เนี่ย
เลข5ครับ
5 5อะไรดี
เดี๋ยวก่อนขอให้ดูชัดๆ
05 05
05
5ค่ะ ชัดมาก
เดี๋ยวสักครู่ครับ58นะคุณวิไลบอกเห็น58ครับ
ตอนนี้หนูเห็นเป็น05
05นะครับ
นะอาจารย์แต่ข้างในเป็นเลข3ก็ได้นะ
เลข 3ก็ได้8เลข3ก็ตัวเดียวกันนะ
ใช่ค่ะ
เลข8เลข3ตัวเดียวกันนะ
เอา05ไหม
05ก็สวยครับ เอา เลข <coughs> ผมเห็นเลข5นะครับ05กับ58ไปด้วยครับ
58นะครับ 05ใช่ไหมครับ
ครับผม
เลขวิ่งครับ
เลขวิ่งครับผมตาม8ครับ ถ้ามันจะมา8ก็ตาม8ไปเลยครับผม ครับ <coughs> ตามกันติดๆครับผม อ่ะ ก็คือเราจะไม่ดื้อเหมือนงวดที่แล้วนะครับที่เราคิดว่าเลข8ไม่น่าจะมาแต่ว่าครั้งนี้เลข8ชัดมาก
ใช่ค่ะ
ตายายให้มาก็ตามตายายครับสีให้มานะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดู นี่บ้างครับ ธูปบ้างครับ มาลองดูเลขธูปบ้างครับ เดี๋ยวขออนุญาตหาที่วางก่อนนะครับ
ตะไคร่ให้9 96ไม่96ก็ 95นะ
96 เลข5ก็มาครับเลข9มาอีกแล้วนะครับ ลุ้นก็ต่อเนื่องครับ
เป็น 95
อาจจะเป็นรางวัลที่1พรุ่งนี้ก็ได้นะ ใครจะรู้
เป๊ะๆเลยปังๆเลยทุกคนแน่นอนนะคะ
ครับผม <coughs> เรามารวยไปด้วยกันครับ มารับโชคก้อนใหญ่ครับกับศาลตายายที่วัดใหญ่นะครับบ้านบ่อนั่นนะฮะ
ใช่ บ้านบอก ใครยังไม่ได้เข้าไปอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะก็ง่ายๆเลยเนาะอาจารย์เนาะแค่จิ้มไปที่ปักหมุดแล้วกดเพื่อนๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย
ครับ เนี่ย เลข5กับเลข4มันคี่กันอยู่นี่
นะอาจจะเป็น 45
4 5 น้ำ
ตายายอาจจะแบบ
อาจจะ
ให้เราแบบนี้นะคะ
เป็นเขาเรียกนิมิต
ใช่ค่ะ
แกล้งให้น้ำฝนมันหยดใส่ธูป
ใช
นะค่รับแล้วก็น้ำฝนก็หยดปุ๊บ
สองตัวหนูว่าใส่45เลยนะอาจารย์
นี่ครับ45ครับ นี่ครับ 45อันนี้เราไม่ได้แกล้งนะครับคือน้ำฝนมันหยดนะฝนตกนะครับ
เต็มเต็มจริง
ไปปล่อยลงมาแล้วก็ธูปก็โดนน้ำฝนแล้วก็ ธูปก็หักไปครึ่งหนึ่งนะครับ45ครับ เดี๋ยวตายายให้มาอันนี้คือให้มาแบบ แรงมากเลยนะ ให้แบบชัดเจนมากเลย45นะครับ
สวัสดีคุณอิทธิพลด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวนักล่าหวยด้วยแล้วกันนะคะ
สวัสดีครับ มาแล้วก็อย่าเพิ่งวางลิงก์นะครับ พูดคุยกันได้ครับอย่าวางลิงก์นะครับ3ตัวครับ954ครับ สวัสดีคุณอุบลรัตน์ครับขอบคุณครับ ครับผม95ตัวครับ วันนี้ผมจะขอลองนะครับขอลองเลข5นะครับ ถ้าเกิดเลขเยอะไปครับทุกคนตามสายรูดสายวิ่งได้นะครับ วิ่ง8ครับลอง5นะครับ แต่เลข45นี้หน้าตามาก
ใช่
หน้าตามากเลข45นี้หน้าตามากเพราะว่า
มันติดกัน
มันติดกันเลยครับมัน
ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน
ไม่เคยเป็นธูปมันอยู่ดีก็ธูปหักนะครับหักแล้วก็
มีเลข5หล่นมาอยู่ตรงเลข 4
เลข 5 ล่วงลงมา <laughs> อยู่หลังเลข4ครับ
หนูบอกเลยว่ากลับกันให้ดีนะทุกคน
อย่าลืมกลับด้วยนะครับพี่น้อง นี่ครับให้เห็นกันชัดๆเลยครับ น้ำฝนครับเราจุดอยู่ตรงกลางแจ้งนะครับจุดอยู่ตรง มันเป็นที่โล่งครับไม่มีที่กันน้ำฝนแล้วฝนก็ตก ก็เหมือนจะหยุดแล้วครับแต่ก็มีหล่นมาบ้างครับปล่อยๆแต่ว่าหล่นใส่ธูปพอดีเลยครับแล้วธูปก็หักแล้วเลข5ก็ร่วงลงมา ขี้กับเลข4ครับเป็นเลข45ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็น ตายายที่วัดใหญ่บ้านบ่อนี่ให้หวยถูกมาหลายงวดนะ
ค่ะใช่
มีคนมาขอหวยแล้วก็ได้หลายงวดนะครับอาจจะเป็นนิมิตหมายอันดีหรืออาจจะมาบอกในๆว่า พรุ่งนี้ออก45นะ
แต่สวยนะสวยมากเลยแบบวางสวยมากเลยนะคะ
จะสวยมากเลย คือมันวางแบบ คือเราก็งงอะ
ใช่แต่พวกนี้ไงหนูก็ตาม4554
45นะครับ45ตาม45กันนะครับ